บัดนี้เป็นครั้งที่42ตรงกับวันที่21ธันวาคม2568ข้าพเจ้านายทนากรลักนํนามเที่ยงขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระขวัมปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุ่น หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เสลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงโดยดมาดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตลาคันชันตุเทวดาสทธมังมุนิราชันสุนันตุสัขโมกขะทังสาเคกาเมจลูเปคิริศิครัตเตยันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตารุวะนาคาหาเนเคหาวัตถุมิเขเตปุมมาจายันตุเทวชราธาลวิสเมยขาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวัราชานางสาทวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมพทันตาธรรมสวนากาโลอายัมพทันตาธรรมสวนากาโลอายัมพทันตาบทสวดน้มังกรสิทธิคาถานโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอันยัง พุทโธเมสรณัง hmm. ว you know ังเอตินาสัจวัชนะโสที่เมหนตุสัพพธานาติเมสรณังอัญยังธรรมโมเมสรณังวังเอตินาสัจวัชนะโสที่เมหนตุสัพพธานาติเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวังเอตินาสัจวัชนะโสที่เมหนตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิโกนาโทติอาธิกาคาถา มหาการุณ uh ิโกนาโทอัตายาสพปานินางปูเลตวาปาละมีสภปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเดนะสัจวะเชนามาหนตุสภูปัทวามหาการุณิโกนาโทหิตายาสภปานินางปูเลตววปาละมีสภปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเดนะสัจวะเชนามาหนตุสภูปัถวามหาการุณิโกนาโทสุขายาสภปานินางปูเลตววปารมีสภปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเดนะสัจวัชเชนะมาหนตุสภูปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสเกสุวิหารติกับปริวัตุสสมิงมหาวเนมหัตาพิขุสังเคนะสติงปัญจมเทหิพิกขุสเตหิสัเพเหวาอรหันเตหิท้าสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปพเยนะสันนิปุิปตาโคนติพระกบันตังทัศนายะพิขุสังคัญจะ อตตโคจะดุนางสุทาวาสกาญิกานางเทวานางเอตาเทโหสีอะยังโคภักวาสาเกสุวิหารติกับปริวัตุสมิมหาวเนมหาัตาภิคุสังเคนะสัตติงปัญจามเทหิพิขุสเตหีสัเพเหวะอระหันเตหิท่าสหิเจโลกธา,าตุหิเทวตาเยปุเย,ยนะสันนิปปิปตาโหนติภักขวันตังทัศนายะพิขุสังคัญจะยัน,นูณะมยมปิเยนะภักวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภักขวโต ตันติเกปัญเจกับคาท้าพา,พาเซยยามาติอัตโคตาเทวตาเซยยาธาผินามะพระวาโพริโสสัมมจิตตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสมิเชยยาเอวมว,าวาัุทาวาสสุเทเวสุอันตะหลหิตาภักขบโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภักขบตังอภิวาเทตาวาเอกะมันตังอัหังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภักขวโตสันติเกอ,อีกมังขาทังอภาสีสมหามหาสมายโยาวนาสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตมมหาอีมังธรรมมาสเมยังทัก,กิตาเย,ยวะอป,ปราจ,จิตัสังคันติอรโคอปปราเทวตาภักขวโตสันติเกอีกมังขาทังอภาสีตัตละพิขโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนโอชุมกังสุสาราธีวาเนตานิคเหตตาวาอินเทริยานิลคันติปันติตาติ อาตโคอปาราเทวตาภักขวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีเจตวาคีรังเขตวาปาลีคังอินทาีลังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักกุมตาสุทันตาสุสูนาคาตีอาตโคอปราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสระนังคาาเสนาเตฆามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสสังเทสังเทวกาอย่างปริปูเลสันติติ อาดโคภะควาพิคุอามันตีสีเยปุเยนะพิกเวทาสสุโลกตาตูสสเทวตาสันนิปติปตาโหติตถาคตังทัสสนาญาพิคุสังคัญจะเยปิเตพิกเวไอเฮเฮุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเดสัมปีภะควันตางเอตัปธรรมาเยวเทวตาสันนิปติปตาเฮสุงเสยหะัะฮาปีไมยหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติานาคธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทา เตสัมปีพระวันตานังเอตัปปรมาเยวะเทวตาสันนิปเทปตาภะวิสันติเสยยาาปิมายหังเอตาระหิอาเจกิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกะโดธาภาสิสามีติเอวันพันเตติโคเตพิกูปะขบโตปัญจโสสุงภะควาเอตตาโวจะ ิโลกะมนุกัสสามิยถาภูมาตาสัสสิตาเยชิตาคีดิบขับพรางปะหิตตาสมาหิตาปุตโสีหาวัสลีนาโลมหังสาพิสามพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสนามาเวลาปิญโยปัญจเตยัตวาวเนกับปิิวัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเสนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานธภิกขโวเตจะาอาตประมักะรงสุตวะพุทธะสาสานังเต สามป่าารหุยานังอามนุสานัานาทาสนังอเปเกสตามัทะกุงสหัสสังอธา,าสต์ตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานัมัทะสูงอเปเกนันตมะทะกุงที่สาปับสภาผู้กาอาหงดันจ่าสังอภิญญาญาวกิดวานาจัจจคู่ม,มาตาโตอามันตยี่สทาสาวเกาสานีรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถาภิกขโวเยวหังกิติยิสามิคีราหิอนุโคปโส สตาสหัสสาวะยขากุมากับปริวัฒวาอิทธิมันโตชิติมันโตวันนาบุญโตยะสัสิโนโมทนามาอภิกรรมุงพิคุณังสัยมปติงวะนางสตาสหัสสาเหมวตายะขานนานาต่วัตินโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนาบุญโตยะสัสิโนโมทนามาอภิกรรมุงพิคุณังสัยมปติงวะนางสตาคิลาติสหัสาวะยะขานานาต่วัตินโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนาบุญโตยะสัสิโนโมทนามาอภิกรรมุงพิคุณังสัยมปติงวะนาง กิจเจเตโสราชสาหัสสายักษานานาตวัดนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาบันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุมวิคุณังเสมาติงวนังเวสามิตราปัญจสตายักษานานาตวัตทีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาบันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุมวิคุณังเสมาติงวนังกุมพิโรลาชาคาฮิโกเวปุลสานิเวสนางฟิญโยนางสาตัดสาหัสสังยักษานังปุริปาสติกุมพิโรลาชาคาฮิโกโสปาฆาเสมาติงวนัง ปุริมัญจาที่สังราชาธตระโธปัสสาสติคันทพนังอธิปฏิมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสสะพระหวอินทานามาหัพภลาอิติมันโตจุติมันโตวันมันโตยศสิโนโมทานามาอภิกาวมงคุณางเสือบทิงวังท่าขีนัญจาตที่สังราชาวิรูละหงตประสาสติคุมบันธานังอธิปฏิมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสสะพระหวอินทานามาหัพภลา อิติมันโตจิติมันโตวันละมันโตยศสิโนโมทานามาอภิกามวงวิคุณังเสรมติงวะนังปัญจิมันจะที่สังราชาวิโรปโคภาษาสตินาคานังอธิบดีมหาราชายสศสิโสปุตตาปิตัสสาพระหบรินทานามามหาภลาอิติมันโตจิติมันโตวันละมันโตยศสิโนโมทานามาอภิกามวงวิคุณังเสรมติงวะนังปุตตารันจ่าที่สังราชากุเวโรตมภาษาสติยาคานังอธิบดีมหาราชายสศสิโสปุตตาปิตัสสาพระหบรินทานามามหาภลา อิทิมโตชิติมโตวนาวนโตเยสัสชิโนโมทานามาอภิกรรมโมวิคุณังเสมิติงวนังปุริมาทิสังถตดดัดลัทโธทักขีในนัวิรูหะโกปัชชีเมนัวิรูปโกกุเวโลอุตลังีิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิาราธานรามานาอัังสุวเนกปริวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควัจจานิกาสธามายากุเวนทุเวเวนทุวิภูจาวิโตสหะจันโนการมาเสโทจะกินโนมันตุนิมันตุจะกปานาโทโอปะมันโยตะ เจวะสุโตจะมาตลิจิตตสโนจะคันทัพโนโรรชาชโนสัพโออากูปัญจสิโกเจวะติมพาลูสุริยวัชสาเอเดจันเยจราโโนคันธภพาสหาราชุพิมุทนามาอภิกามมุมิกุนังสัมปติงวนังอัทาคูนาสภานาคาเวสลาสหตันชกากัมพัสตระอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาถัดนาทธาจ่าอาคูนาคาเยสสิโนเอลวันโนมหานาโศสภะคะสัมปติงวนัง เยนาคาราเชสหัสหารันติทิพาธิชาปะคีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวณัมัชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตานาฆาาชาามาสีสุปนนโตเขมามะกาสิพุทธโธสันนหาหิวจาหิอุปาวะหะยันตานาคาสุปนาสรนัมากังสุพุทธทงังชิตาวชิรหัตเถนะสามุทังอสุลาสิาตาพาตโลวัสวัตเตอิทิมโตยสัสสชโนโอกาลคัญชามหาธิสมา อสุราธานาเวทสาเวปจิติสุจิตจะปะหาลาโทนโมจีสหสะตตันจัปบริปุต,ตานาังเพเวโรนามามกาสันนังหิตวะพระลิงเสนังลาหงพระเโมปาขมงสามโยธานิพันธเตภิขูนังเสม,มติงวะนงังอาปจะเทวาปทวีจัดเตโชวายตธาขมงวะรุณาวารุณาเทวาสโสมโฌยสาสหะเมตตาการุณากายิกาอาปูเทวายัสสิโน ถ้าสเสด็จท่าทากายาสัพเพนานดดันตวัตถิโนอิทิมันโตชิตติมันโตวันนาบนุญโตยสัสิโนม,มุทานามาอภิกาโมวิคุณังสมัมปิทิงวะนังเวทูจะเทวาสหาลีจัตอาสมาจัตทุเวยมาจนันทัศสุปุริสาเทวาจันทัมาภูปุรคกิตาสุริยะสุปุริสาเทวาสุริยะมาภูปุรคกิตานักขตานิปุรคกิตาวาอาคุมันทวะลาหากาวัสุนังวัสโวเสธโศสัะโกปาฆะปุรินทัทธโศถ้าเสด็จท่าทากายาสัพเพนานันตวัตถิโนอิทิมันโตชิตติมันโตวันโโตยสิน มวธานามะอภิการมมุมิคุณังสมปติงวังอาธาภูสหภูเทวาชลามาขีสาริวะอาริทคาจะโลชาจาอุมาบุพนิพาสิโนวาดุนาสหธรรมาจะอัจจุตตาจะอเนชากาสุริยะนุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเศธีแทาคยาสเพนานันตวัตติโนอิติมุนโตชิติมนโตวันนาวนโตยุสัสิโนมนวธา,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 านามะอภิการมมุมิคุณังสมปติงวังสามานามหาสมานามานุสสามนุสสุตมา ทิคาปตุสิกาอาคูอาโูมนโนปตุสิกาอธา,าคูฮัโยเทวาเยจาโลหิตวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสัสินโนทัเสเตทัธากา,ายาสเพนาน,านาันตวัติโนเอทิมันโตจุติมันโตวนะุณะมันโตยะสัสิโนโมทานามาอภิกรรมวิคุณังสริมทิงวะนางสุคากะดมมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตาคาเย,ยาหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสธารมตตาหาลักชามิสกาจะยะสัสินโน ท่านายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสตท่าเทากายาสเพนนานตวัดดิโนอิติมุนโตชุติมุนโตวนนามุนโตยสสติโนโอทานามาอภิกรรมุบิโคนางสมติงวนางเกมิยาตุจจายามากัตกาจัยยัสสติโนลัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานนลจีโนอาคูอาธาคูปรณิมิตาท่าเสตท่าเจทากายาสเพนนานตวัดดิโนอิติมุนโตชุติมุนโตวนนามุนโตยัสสติโนโอทานามาอภิกรรมุบิโคนางสมติงวนาง ทัศเศเทวันิกายาสเพนานันตวัดิโนนามันวเยนะอาคันสุงเยจันเยสริสาสหปปับุทชาติมักขีลังโอคัตินมานาสว่างท่าเคโคต่าลังนาคังเันทางวอจิตาสีตังสุพัมปรมัตโตจัปปุตาอิเิมโตสหะสานังกุมาโรติโสจัปโสปาคาสมติงว่านางสหะสธพพามาโลกานางมหาพามาทิฏฐาติอุปปโนจติมนโตพิสมากายโยยัสสิโสท่เสถาอิสราอาโูปัญเจกะวัสวัติโน ตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเจจาสเพอภิกันเตนสิสินเทเวสัพหามเกมารเสนณอภิการมิัาษากันนะหัสามัทที่ยังเอถะคันนะหัถาพันธาธาลาเขนาพันธามุตโวสมปสานาปนิวาเลถามาโววิจโกจีนางอิติตถามหาเสนโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตธระมห,หันจะสลังกตวานะเพระวัง ยะาปะวัสะโกเมโคธทนายันโตสาวิชกโกตถาสโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจาาพังอภิญาญยาวกิดวานาจักขุมาตตามาตโตอมัยิสธาสาวะเคสาสเสนระเดมาลเสนาอภิกันตาเตวิชาณถิกาโวเตจะอาตตปมาเก,กรุงสุตตวพุทธะศาส,าสนังวีตาลาเคหิป,ปกามุงเนสังโลมปีิชยุงสเพวิตะสังคามาพยาติตายัสสิโน โมทันติสหะผูเตหิสาวกาเตชนีสุตาติบิดสวดจุลชัยปกรณ์นาโมเมพุทธิชาสารัรนตนตยะธรรมมิกาเตชาปสิทธิปสีเทวานาลายปะรเมสุราสิทธิพุมมาจะอิน่าจะตะจะ จะจัตุโรกาคัามพีรักกขา,ขาสมุท่าผู้ตุงข้างข่าจะสพามะชัยยประสิทธิ์ที่พระวันตุเตชิชยชยท่อลานีท่อลานีอุทาธิอุทธ,ธ,ธ,ธินาทินทีชยยชยาคะคนละตนลานีไซนิไลไซเซน,นเมรุราจะพ้นนอละชีชัยชยชยาคมพีละสมพีหน้าเข่นทนาขี้ปีศาจ,จะจะผู้ตะกาลีชยยชยาทุนนิมิตาโลขี้ ชัยชัยยสิงขีสุธาธานามุขชาชัยชัยยวารุณนามุขสาตาชัยชัยยาจำปาที่หน้าคากระขั้นทกชัยชัยยขั้นจะคุนัตุรงสุกระผู้ชงสีหาไปยะที่ป่าชัยชัยยวารุณนามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุตินอระดีชัยชัยยสุขาสุขาชีวีชัยชัยยท่อและนี่ตะเลส่า ชุชัยยาชัยยชัยยท่อละนี่สารตินสท่าชัยยชัยยมั่งการาดลั่นยาาวะเเคชัยยชัยยาวรุณนายาเเคชัยชัยยลักเสสุราภูชเตชาชัยยชยยาป่มเมนธนาฆ่าชัยยชัยยาาชาติลาศาชัยชัยยปัดทวิงสาพพังชัยยชัยยาอรหันตาปเจกพุทธะสาวังชัยยชยมเหสุโรหะโร อาลินเทวาชายชยพร้มมาสุรโคชยชยนาโควิลุหโกวิลุปะโคจันทิมาลวิกินโทจะเวนเตยโยจักุเวลโลฟาลุนโนปีจักอคิวายโยจะป่าชุนโหกุมาโลทัตลัทโกอัทธารสามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสินโนสาวกาสัพ้าชัยยาโมพระวัตุเตชัยยธรรมโมจะสังโค จะทะสปาโรจะใช่ยากังเอเดนะใช่ยเติเชนะใช่ยโสที่พระวันตุเตเอเดนะพุทธเตเชนะองตุเตใช่ยมังฆะลังชโยปีพุทธศาสิริมาโตอะยังมาลัชจัปาปิมาโตปาราชโยโอโคสยามโพทิมันเถปโมธิตาใช่ยาทัธาสุพรมมคนามหิสิโนชโยปีพุทธศาสิริมาโตอะยังมาลัชจัปาปิมาโต ป拉าชโยอุโกชยัมโพทิมันเถปโมธิตาชัยยทธาอินทคนามเหสินชโยปีพุธสะชิริมโตอยังมาลัชจัปาปิมโตปราชโยออโกชยัมโพทิมันเตปโมธิตาชัยยทธาเทวคนามเหสินชโยปีพุดสะชิริมโตอะยังมาลัชจัปาปิมโต ปราชโยอุโกสยามโพธิมันเตปโมธิตาชัยยะทาสุปันนาคนามเหสิโนชโยปีพุทธศาสิลิมโตอยังมาลัจจปาปิมโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะท่านาคคนามเหสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโตอยังมาลัจจปาปิมโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเต ปโมทิดาชัยยัตถาสุพัมมะคนามมเฮสิโนจะยันโตโพธิยาโมเลสัก,กยนานังนันติวัต,ตนโนเอว่างตาว่างวิชยโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปานล่างเกสีเซปทาวิโปคะเลอภิเซเกสาปุทธานังอาคาปโตปโมตดิสุนักขัดตังสุมังลังสุปปาปาตังสุโหติดังสุคโนสมุขโตจะสุยิตพลัง ปัมมจาริสุปัทคีนังกายกรรมมั่งว่าจารกมมั่งปัทคีนังปัทคีนังมโนกรมมั่งปณิทิเตปัทคีนาปัทคีนานิกัตตวานัลภันตเทปัทคีเนเอตัถารถัสสุขิตาเวโดหาพุทธศาเสนีอโรคาสุขิตาโหทัสหสเพหิยาติพีสุนันโตโปโตเยเทวาอัตมิงทานอธิขตาทีฆายุกาสธาโหตุสุขิตาโหตุสัพะทา ลักขั้นตุสัพพัตตานังลักขั้นตุชินาซาสนังยากาจิปัทนาเตสังสัพเพปเรนตุมโนราถายุตตากาเลปว,วัตสันตุวัตสังวัตซาวะราหากาโลกาจุปัฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุญาทาราหังบทสวดธรรมะนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสาวัตถยังวิหารติเฉตะวณีอนากับปินที่กาสะอารามีตัสลักโคพระขวาพิกุอามันเตศีพิกขาวติพระทันเตติเดพิกุพระขวาโตปัญจโสสุงพระควาเอตัทโวยะโอปาทาวาพิกขเวตทาคตานังอนุปาทาวาตทาตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเปสังคาลาอนิจาติ ตังตถาคตตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวาอภิสเมตวอาจิคติเทเซติปัญญาเปติปัาเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสปีสังขารานิจาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตาลังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตาวะสาธาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสปีสังขาราทุกคาติตังตถาคตตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวา อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานตางอนุปาทาวาตถาคาตานทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตา,ส,าสัพเเธรรมะตานติตังตราคาโตอภิสัมพุชิตติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอาภิสเมตวา อาจิคติเซเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวาติวิภัชติอุตานีกโรติสเปธรรมาอนาตาตัตติอิทธมโบจักปะควาติสัมปนาเตภิคูปะควโตภาชิตังอภิธานนติบทสวดพัทเทกัตตคาถาอาติตังนาทามยะนัปฏิกังเคานะาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไร และไม่พึงพาวงถึงถึงที่ยังไม่มาถึงญาติีตามปะหีนาตังอบับบานตัญชาอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบัน,นันจยโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังคุป,ปังตังวิทยามนุภโลหะเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นจฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงันคอนแคนเขาควรพ่อปู่นอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกินจะมาตัดปังโกชันยามละระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะฮิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะวัจุนาเพราะการพักเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่มไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารล,ลิมาตาปิงอโหระตมตันติตังตังเวปัฏันเทกาตันโตติสันโตอาจิกเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียยคันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมาสังเวขปัจจเวคณนะ สเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพะเกิดขึ้นแลวแก่เจ็บตายไปสเปธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่ทเป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนวัดสังมายามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยต์อนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงวัตะควรนี้จะสังเวชอยยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเีตวิญญาโนขันปปจจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอทิเสสติจากนอนทัพปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลาลังอีวะปะดดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่ละถังหาประโยชน์ไม่ได้อาน,นิจังวัดสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธรรมิโน,โนเกิดความมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจชิตาวานิรุชนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปผสโม,มสุขโขค,ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสูตอย่างยิ่งสเปัตตามรันติจะสังขารทั้งหลสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มะลิงสุจมะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายดะเทวหาหังมลิซามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอทัสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตายัางกินจ um ิยังกินจิสุกรังกรรมังสาเพหิพาเตหิกระตังบุญยังโนอะนโมทันตุสุนันโตโพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิคตาทีคายุกาศธาโหนโตสุกิตาโหนโตทุกขาปรมุตยันโตมาตาปิตาสุกิตาโหนโตทุกขาปรมุตยันโตสัพเพยาติกาสุกิตาโหนโตทุกขาปรมุตยันโตสัพเพายาติกาสุกิตาโหนโตทุกขาปรมุตยันโต สเพปิสาสเพยะขาสเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตยันตุสเพอาจริยุปชัยยะสุจิตาหนตุทุกขาปมุตยันตุสเพนักขตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตยันตุสเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตยันตุสเพสามารถท่นังสามีชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสตุอาคันติมายะอิทธิภควานโมโพธิสตุอาคันติมายะอิตธิภควา นโมโพธิสโตอาคันติมายะอิตธิภควาปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปตะเลโพธิเตเตหิงตตหิงตาธรรมทานเนณะพระวันตูปุจิตาสทิงกระโดนเตถาวิหารมันทะเลเทราจามชานภกาจพิขโวสารามิกาฐานปฏิอุปาสกาขามาจาเทสานิขมาจาอิสราสปานาโพตาสุกิตาพระวันตุเต ชาลาผูชายเยปีจะอันทสัมภาวาสังเสทาชาตาอาตาวะปปารติกานิยานิกังธรรมะวารังปฏิจเตจะเพปิโุกัสสะกระโดตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมมัทราชาปุขาลาสังโฆโหตุสามมาโควะอัฏฐายาจิหิตายะจากามเหราขตุสัทธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนโหทิงสัพปปุเนยามะธรรมีอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาชนี ธารรมทาลังปเวเจันโตคาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสตาลังสามิทงังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตรักษังนิจังละคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชนโนปัชังละคันโตสาพาทาเทวตาปโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยาปตตาจะนิพยาโสกป,ปัตตาจะนิโสกหนตุสัเพปิปานิโน เอตาวตาจะอาเมหิตสัมพัตตังคุญยสัมปทางสเปเทเว,วานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิสิทธิยาทานังคทันตุสัทยะสีลังละกขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหงตุขันชนตุเทวตาคาต,ตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนาโสตรหงตุนิรันตะลัง โอตสัพพังสุมาคลังละคันต pues ุ <Alright. S 2> สัพเทวดาสัพพะธามานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหตูสัพพังสุมาคลังละคันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังสัเพพุทธาพระปัตตาปัจจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเเชนะละกรรมาธามิสัพปโสสัเพพุทธาพระปัตตาปจจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเเชนะละกรมาธามิสัะโส สเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะกเจเชนะละคำบรรทมิสสะโสสเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะกเตเชนะละคำบรรทมิสสะโสสเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะกเจเชนะละคำบรรทมิสสะโสสเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะกเตเชนะละคำบรรทมิสสโปโสสเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะกเจเชนะละคำบรรทมิสสะโส สัพเพพุทธาพระบัตาปฏิเจการนั่จะยังพลังอาหารตานันจเตเชนละขมบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาพระลัตาปัจเจการนั่จะยังพลังอาหารตานันจเตเชนละคมบันทามิสัพปโสสัพเพพุทธาพระลัตาปฏิเจการนั่จะยังพลังอาหารตานันจเตเชนละคมมันทามิสัพปโส ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขออนง้าอุทิศถวายเป็นพระราชุกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คารลยขออันทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแขข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าำดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเวราทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปวดประสิธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงอมฤตได้จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธอนุภาพเอวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักศิธิ์ ํำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน